สวัสดีอีกครั้งนะครับ พามาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น บ่อสามนิ้วนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับแนวทางในการเลือก ซื้อ submerse ที่จะเอาไว้ ลงวิทน้ำเข้าแปลงนาแปลงไร่แปลงสวนนะครับ สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับเป็นแนวทางนะฮะแนะนำแชร์ประสบการณ์นะครับ อันนี้เป็นนาของลูกค้านะครับก็ ผมลง submerse ไว้ให้นะครับตัวนี้เป็น บ่อหน้าหกนะครับเจาะไปทั้งหมดยี่สิบเก้าวานะครับ ยี่สิบเก้าวานะครับ ถัดอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงนู่นนะครับ เจาะพร้อมกันนะครับสองบ่อนะครับ สองบ่อ อ่า อันนี้แปลงนาก็คือสามสิบแปดไร่นะครับ ข้าวก็เหลืองแล้วฮะ น้ำขาดแห้งสนิทนะครับ อันนี้ลงเมื่อวานนะครับ แนะนำนะครับก็คือ submerse เป็นยี่ห้อมิตซูสกายห้าแรงครึ่งนะครับสี่ใบพัดนะครับหย่อนไปห้าท่อนนะครับ กับได สิบกิโลวัตต์นะครับ แล้วสองระบบนะครับก็คือเป็นไฟสองร้อยยี่สิบด้วยแล้วก็มีไฟสามร้อยแปดสิบด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องคูโบต้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับวิทนะครับ ไดที่เครื่องนะครับสี่ ไดที่วินก็สี่นะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ รอบเครื่องก็ต้อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับขับ ไดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ก็ต้องให้รอบเครื่องประมาณนี้นะครับไม่หนักนะฮะ แต่เร่งนิดนึงเพื่อจะให้รอบมันได้นะครับ อันนี้ก็กินชั่วโมงละลิตรเหมือนกัน นะครับ หย่อนไปห้าท่อนนะครับตัวนี้ เหมือนเดิมคือ submerse เป็น มิตซูสกายห้าแรงครึ่งไฟสามร้อยแปดสิบสี่ใบพัดนะครับหย่อนไปยี่สิบเมตรห้าท่อนนะครับ ไฟที่ออกก็สามร้อยแปดสิบนะครับ ต่อตรงเลยนะฮะ น้ำที่ออกก็อย่างที่เห็นนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไดก็เป็นยี่ห้อจอมพลังนั่นแหละฮะก็คือสิบกิโลวัตต์ราคาไดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ราคา submerse อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับผมไม่ได้ขายนะฮะ อันนี้ผมพาลูกค้าไปหาซื้อมานะครับสำหรับเกษตรกรที่ต้องการ หาดูหามาใช้ก็ก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ เดี๋ยวจะลองสวมท่อให้ดูนะครับ บางคนบอกว่า น้ำที่ออกจากปลายกระบอกเนี่ยมันก็พุ่งอย่างนี้แต่ว่าพอสวมท่อแล้วมันไม่ค่อยแรงเงี้ยเดี๋ยวสวมให้ดูนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ พอเป็นแนวทางนะฮะในการตัดสินใจนะครับก็อย่างที่บอก ถ้าเกิดเป็น รุ่นนี้ที่เป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ เรื่องถูกผมเคยลงเนี่ยก็คือยี่ห้อเคนนะฮะ ห้าแรงครึ่งสี่ใบพัดนะครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ วิทย์ไฟฟ้าเนี่ยกินกระแสอยู่ที่ประมาณสิบแปดแอมป์สิบเก้าแอมป์นะฮะ น้ำก็ออกพอๆกันนี่แหละครับแต่ว่ามันก็กินไฟอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นสามร้อยแปดสิบก็กินประมาณเก้าแอมป์นะเก้าจุดห้าแอมป์นะครับตัวนี้นะฮะวัดแล้ว ถ้าเอาไดปั่นของรุ่นไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ย ใช้เครื่องคูโบต้าหรือยันมาที่เป็นพวกหนึ่งร้อยห้าสิบอะฮะ กินน้ำมันแบบ ค่อนข้างที่จะดูเดือดเลยนะครับรุ่นไฟสองร้อยยี่สิบนะฮะ ก็ ถ้าเป็นไฟสองร้อยยี่สิบไม่แนะนำนะฮะเพราะว่ามันเครื่องวิทย์ไม่ไหวนะครับ ถ้าจะเอา ห้าจุดห้า แรง ก็แนะนำให้เป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็น ไฟสามร้อยแปดสิบยี่ห้อแม็กซ์มิตซูสกายนะครับ ก็อย่างที่เห็นฮะก็ชั่วโมงละลิตรวิทย์ได้ครับ นะฮะ ก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจโอเคขอบคุณครับ